ฟันลูกขึ้นเร็ว ฟันลูกขึ้นช้า ผิดปกติไหมแม่ ฟันลูกขึ้นแล้วต้องเริ่มแปรงฟันให้ลูกเมื่อไหร่ ฟันน้ำนมของลูกนั้นนะคะ ขึ้นเร็วขึ้นช้าแตกต่างกันออกไป บางคนนะคะ 3-4 เดือนนะคะ ก็เจอว่าฟันน้ำนมลูกขึ้นแล้วนะคะ บางคนก็ 6 เดือนนะคะ แต่ว่าช้าสุดนะคะ จะไม่เกิน 1 ปีครึ่ง ถ้าลูกนะคะ 1 ปีครึ่งแล้วฟันน้ำนมยังไม่ขึ้นสักซี่ แบบนี้คุณแม่พาลูกปรึกษาคุณหมอฟันเด็กนะ และจะเริ่มแปรงฟันให้ลูกเมื่อไหร่คะแม่ ฟันน้ำนมของลูกซี่แรกที่โผล่พ้นเหงือกขึ้นมานะคะ คุณแม่ต้องดูแลแปรงฟันให้ลูกนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้ลูกฟันผุนะคะ หลักการเลือกใช้ยาสีฟันก็คือฟันน้ำนมลูกซี่แรกนะคะ เลือกใช้ยาสีฟันที่มีฟลูออไรด์นะคะ เพื่อช่วยป้องกันไม่ให้ลูกฟันผุ ส่วนถามว่าแล้วจะเลือกฟลูออไรด์นะคะ ขนาดเท่าไหร่แม่สามารถเริ่มต้นได้นะคะที่ 1,000 ppm ได้นะคะ ก็จะมีประสิทธิภาพนะคะ ในส่วนของการที่ช่วยป้องกันฟันผุลูกได้ แต่ถ้าลูกของเรานะคะ มีความเสี่ยงสูงต่อการที่จะเกิดฟันผุแบบนี้คุณแม่พาลูกไปตรวจกับคุณหมอฟันเด็กนะคะ คุณหมออาจจะพิจารณาเลือกใช้ยาสีฟันนะคะฟลูออไรด์อยู่ที่ 1,500 ppm ได้ค่ะ อย่าลืมนะคะ ต้องเริ่มแปรงฟันให้ลูกนะคะ ตั้งแต่ฟันน้ำนมซี่แรกของลูกที่โผล่พ้นเหงือกขึ้นมานะคะ ด้วยยาสีฟันที่มีฟลูออไรด์เริ่มต้นได้อยู่ที่ 1,000 ppm ค่ะ ยาสีฟันสำหรับเด็กนะคะ สามารถเลือกใช้เป็นคินดี้เหมือนกันกับแม่โบก็ได้นะคะ ยาสีฟันเด็กของคินดี้นะคะ เป็นแบบ food grade นะคะ ไม่เผ็ดไม่แสบปากนะคะ ลูกเผลอกลืนได้ไม่ก่อให้เกิดอันตรายนะคะ กดได้ตะกร้าแม่ค่ะ